คุณผู้ชมครับชลบุรีเนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับน้องเนี่ยอาอายุยังไม่ถึงสิบแปดหรอกแต่น้องเนี่ยคือไปรับเป็นแบบสักลายให้กับช่างสักลายท่านหนึ่งที่บางแสนชลบุรีนะครับและตัวน้องบอกว่าวันที่ไปเนี่ยปรากฏว่ามันไปมีเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างตอนที่สัก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คือน้องเนี่ยไปเป็นแบบให้สักถูกไหมฮะเขาบอกว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยคือวันนั้นไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ก่อนจะเริ่มสักช่างมีการให้ยาเม็ดสีม่วงๆสองเม็ดให้ทาน
อือฮึ ค่ะ
น้องไปกับแฟนนะฮะแต่แฟนต้องนั่งรอข้างนอกอ่า
อืม
ตัวเธอเองเข้าไปสักด้านในสักๆอยู่เนี่ยปรากฏว่าเผลอเผลอหลับ
ค่ะ
รู้สึกตัวอีกทีรู้สึกว่าอ่าบาร์ชุดชั้นในอ่ะ
อือฮึ
ไม่ได้สวม
แต่บราที่น้องสวมไปเป็นลักษณะแบบเป็นแบบแผ่นแปะอา
อืม บาร์แปะเออเขาบอกว่ามันไม่ได้สวมอยู่
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามีมือเนี่ยเข้ามาจับบริเวณหน้าอกของเธอ
เอานิ้วมาเขี่ย มาอะไรอย่างงี้อา
เออทำอะไรบางอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวกับการสักเลย
ค่ะ
น้องก็บอกว่าวินาทีนั้นก็คือกลัวนั่นแหละครับแต่ก็ไม่กล้าอะไรมากจนกระทั่งเรื่องของการสักลายเสร็จสิ้นไป
อือฮึ
อ่าหลังจากนั้นก็พยายามจะติดต่อกับช่างสักลายคนนี้ที่เธอไปเป็นแบบให้แล้วก็พูดคุยเธอบอกว่ามีการโต้ตอบกลับมาในลักษณะที่เหมือนกับกึ่งยอมรับกึ่งไม่ยอมรับแต่เธอเองอะมองว่านี่คือการกระทำการลวนลามทางเพศก็เลยตัดสินใจจะไม่ยอมนะฮะแต่ก็ไม่กล้าแจ้งความนะฮะตอนนี้ยังไม่กล้าแจ้งความแค่เพียงแต่เอาเรื่องเนี่ยมาเผยแพร่ให้กับสื่อมวลชนรับทราบว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับการที่เธอเนี่ยไปเป็นนางแบบให้กับช่างสักลายรายนี้ที่ชลบุรีนะครับลองฟังเสียงเธอดูหน่อยนะครับผู้สื่อข่าวเราวันนี้โทรไปสอบถามข้อมูลรายละเอียดจากเธอมาครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่เขาแบบว่าจับนมหนูอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเป็นช่วงสองสองทุ่มคือตอนนั้นน่ะหนูยังไม่รู้ตัวว่าไอ้ที่แปะจุกข้างซ้ายอ่ะหนูหลุด คือหนูขอเขาไปเข้าห้องน้ำ
อืม อืม
แล้วหนูก็ดูหลังหนูว่าเออมันเป็นยังไงบ้าง แล้วหนูก็เอ๊ะทำไมแปะจุกข้างซ้ายมันหลุด
อืม
หนูก็เลยไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าเออมันอาจจะหลุด
อืม
แต่ว่าคือหนูอะมีผ้าคลุมอยู่นะคะ แต่ว่าพอหนูเข้าไปข้างในไปสักอีกรอบอะคือตอนนั้นหนูไม่สบายแล้วทีเนี้ยเขาให้หนูกินกินยาเม็ดสีม่วงอะสองเม็ดแล้วหนูก็เลยหลับยาวไปสองชั่วโมงเลยค่ะ ตั้งแต่สามทุ่มถึงห้าทุ่ม
อืม เขาได้บอกไหมครับว่าเป็นยาอะไร?
เขาบอกว่ายาแก้ปวดค่ะ
เออเราพยายามจะติดต่อประสานกับทางช่างสักรายที่ถูกน้องเนี่ยกล่าวหาอยู่นะครับว่าแทนที่จะสักลายเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไปจับหน้าอกน้อง
อืม ค่ะ อืม
เออแล้วแฟนน้องก็มาน้องให้ข้อมูลด้วยนะครับบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยเลยมาคุยกับแฟนปรากฏว่าที่แฟนไม่สามารถเข้าไปในในห้องสักได้เนี่ย
ค่ะ
เป็นเพราะว่าช่างสักคนนี้บอกแฟนบอกว่าข้างในไม่มีที่นั่ง ให้รอข้างนอก
อืมอืม
อืมแล้วเธอก็ถูกกระทำในลักษณะแบบนี้
ค่ะ อ้อ
คุณผู้ชมฮะยังไม่สามารถติดต่อร้านนี้ได้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันวันนี้ทีมข่าว
ค่ะ
Workpoint เนี่ยไปคุยกับร้านสักลายอีกร้านหนึ่งที่รังสิตซึ่งมีการเผยแพร่เรื่องของน้องผู้หญิงคนนี้เอาไว้ด้วยนะครับคุณรวิทย์แสงตะวันอายุ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของร้านแสงตะวันแทททูนี่เจ้าตัวบอกว่าน้องผู้เสียหายเนี่ยมาปรึกษาขอความช่วยเหลือจากตัวเขานะครับซึ่งสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมมองว่าเป็นการกระทำที่ไร้จรรยาบรรณของช่างสักในปัจจุบันนี้เนี่ยเดิมทีวงการสักเนี่ยคือคนอาจจะมองด้วยตาเปล่าอาจจะมองไม่ค่อยในแง่ลบอยู่แล้วอ่ะเออสักลายนู่นนี่นั่น
อืม ค่ะ
การที่มาทำในลักษณะแบบนี้อีกยิ่งทำให้คนเนี่ยรู้สึกกับวงการสักลายเนี่ยแย่หนักเข้าไปมากกว่าเดิมแต่เขาบอกว่าเอาอย่างนี้นะพวกเราเนี่ย
ค่ะ
safe ทุกอย่างคุณผู้หญิงเวลาจะไปสักเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ก็ให้ให้น้องเบนซ์พรชัยสาธิตให้ดู
อ๋อ อะฮะ
สมมุติจะสักลายด้านหลัง
ค่ะ
อ่าจะถอดเสื้อก็ก็จะโป๊ถูกไหมฮะเขาบอกเขาจะมีเสื้อสำหรับสวมจากด้านหน้า
อ๋อ ก็ใส่เป็นเสื้อเชิ้ตกลับหลังอะแหละ
ก็ได้
เอากระ เอากระดุมไปไว้ข้างหลัง
อ่าและเขาก็จะติดแผ่นเทปกาวเนี่ยด้านข้างๆลำตัวเพื่อเพื่อปิด
อา ไม่ให้มันพลิ้วเปิดมาอาๆๆอา
ปิดส่วนส่วนเว้าส่วนนูนของผู้หญิงอะไรแบบนี้จะได้ไม่โป๊เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขา
อา
safe แบบนี้โดยเฉพาะร้านเขาเพราะฉะนั้นฝากถึงช่างคนนี้คุณกำลังทำให้วงการสักเสื่อมเสียรวมไปถึงฝากทางฝากไปถึงผู้เสียหายด้วยน้องผู้หญิงอ่ะบอกว่ายังสักไม่เสร็จนะวันนั้นอ่ะ
ค่ะ อา
เดี๋ยวพี่มาสักต่อให้ก็ได้
อ๋อ
เอาแบบปลอดภัยเลยไม่มีการไปอนาจารอะไรแบบนั้นแน่นอน
อ๋อเวลาเขานั่งสักหลังเขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งพิง อย่างงี้เนาะ นึกว่าเขานอนคว่ำไปเลย
อืม ไม่ได้นอนคว่ำนั่งอย่างนี้แหละ
อ๋อพอนั่งอย่างงี้มันก็เลยแบบ อ๋อ มีช่องให้แบบมือเข้าได้ด้านหน้า
แต่น้องบอกว่าตอนที่ที่โดนมือเนี่ยก็คือว่าเผลอหลับไปนะด้วยความไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม